สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะมา ทำมัทฉะลาเต้นะครับจาก OATSIDE นะครับก็คือนมข้าวโอ๊ตนั่นแหละครับ เพราะว่าต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเราลองทำนมข้าวโอ๊ตด้วยตัวเองนะครับ แล้วผมอยากรู้ว่าถ้านมข้าวโอ๊ตที่เราซื้อมาจาก แบรนด์ดังๆหน่อยนะครับก็จะรสชาติยังไงนะครับวันนี้ผมก็ได้ตัวนี้มาครับก็เลยลองสั่งมาในอินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นยี่ห้อ OATSIDE นะครับ เป็นของแบรนด์มาจากอินโดนีเซียนะครับ ตัวนี้ เป็นนมข้าวโอ๊ตนะครับแต่ว่ามีส่วนผสมของน้ำมันคาโนล่าด้วยนะครับ ก็ความเข้มข้นเป็นยังไงแต่ว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ดังอยู่นะครับในต่างประเทศที่เขาใช้ทำในคาเฟ่นะครับผมเนี่ยเป็นบาริสต้านะครับ blend นะครับผมใช้ทำนม ลาเต้ผสมกับกาแฟ พวกมัทฉะได้นะครับผมวันนี้ผมจะมาทำเมนูลาเต้มัทฉะด้วยตัวนี้ด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเราจะมาลองชิมก่อนนะครับว่า รสชาติเป็นยังไงนะครับ ขวดนี้ขนาดหนึ่งลิตรนะครับ คือเขาไม่ใส่น้ำตาลนะครับเป็น plant-based เลยนะครับผมตัวนี้ใครที่แพ้นมถั่วเหลืองก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ตอนนี้แต่ว่ารสชาตินะครับเดี๋ยวเราจะมาลองกันก่อน เปิดเลยนะครับขออนุญาตดมก่อนนะครับ อืม เอาจริงนะ มันกินเลตตาซอยครับ ประมาณนี้ครับทุกคน สี เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ อืม อร่อยครับทุกคน คืออร่อยเลยครับ ใครชอบกินเลตตาซอยอยู่แล้วนะครับตัวนี้ ใกล้เคียงนะครับเลตตาซอยรสรสจืดนะครับแล้วก็ ที่ กล่องสีขาวครับแล้วก็ ไม่มีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้รสชาติใกล้เคียงกับตัวนั้นแล้วก็แต่ว่าตัวนี้มันจะมันกว่ามันแล้วก็หอม มีความหอมมาก คือไม่มีกลิ่นข้าวโอ๊ตเลยครับ ไม่เหมือนกลิ่นข้าวโอ๊ตที่ผมทำสดๆเองเลยไม่เหมือนนะครับ ตัวนี้เหมือนแลคตาซอยมากกว่านะครับ แล้วก็หอมนะครับมันนะครับหวานนิดๆไม่หวานมากครับ น่าจะดีเลยนะครับถ้าไปทำมัทฉะลาเต้โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองทำกันดูครับผม เดี๋ยวขอชิมให้หมดก่อนนะ อร่อยมากครับ มาเริ่มกันเลยครับทุกคนก่อนอื่นก็มีถ้วยมัทฉะนะครับผม แล้วก็ ไพ่ของเราก็ ผงมัทฉะนั่นนะครับ ตัวเดิมนะครับ นี่ครับแบรนด์เดิม ทำ สามจุดห้า กรัมเหมือนเดิมนะครับ สูตรเรา อืม ใส่ลงไป สามจุดหนึ่ง สามจุดสาม ประมาณนี้ครับ ใช้ได้ ทำการนะครับ ร่อนชาครับผม เคาะแบบนี้ครับ แล้วก็กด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  บางทีถ้าเพื่อนๆไม่ชอบความเข้มนะครับ ก็ ใช้ประมาณ สาม กรัม สองจุดห้า กรัมก็ได้นะครับ เพราะว่ามัทฉะของเราเนี่ยมันเป็น ตัว ถุงสีดำที่ผมซื้อเนี่ยมันเป็นแบบเข้มสุดนะครับ เป็นเกรดพิธีนะครับ แต่ราคาย่อมเยานะครับผม ผมว่ารสชาติดีเลยนะครับ กลิ่นก็หอมมากนะครับ เรียบร้อยครับ เอาแล้วทุกคน ตอนนี้ผมได้น้ำร้อนนะครับ ประมาณ แปดสิบ องศานะครับ เดี๋ยวเราเทลงไปเขาก็จะลดความร้อนลงอีกนะครับ ก็ประมาณ เจ็ดสิบ นิดๆก็ใช้ได้ครับผม เทลงไปเลยประมาณ ห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ หรืออาจจะไม่เห็นผมใช้สัก สี่สิบ พอเนาะ โอเค สี่สิบ พอจะได้ข้นหน่อย แล้วก็ อื้อหือ กลิ่นแบบอูมามิสาหร่ายขึ้นมามากนะครับทุกคน นวดๆเขาหน่อยครับ แล้วก็ ทำการชงนะครับ กลิ่นอูมามิมากนะครับ ปิดตาชั่งนะครับ เอาละทุกคน ได้ที่แล้วครับ ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ แล้วก็ อืม พักไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราจะไปเตรียม ตัวนมลาเต้ของเรานะครับ ประมาณนี้ครับทุกคน น้ำแข็งครับ ผมจะไม่ใส่น้ำแข็งจนเก็บเต็มนะครับ เพราะว่ามันเสียรสชาตินะครับ ผมชอบเข้มข้นหน่อย โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลย ง่ายๆครับผม ถ้าเรามีนมตัวนี้แล้วนะครับ ก็คือ อ่า เขย่าสักนิดนึง นะครับ แล้วก็ทุกคนเทลงไปง่ายๆครับ เดี๋ยวดู เอ็ม แอล ด้วยว่าเราใช้เท่าไหร่ นี่ตามใจชอบเลยนะครับ ประมาณนี้ หนึ่งร้อยแล้วกันนะครับ ปิดฝาไว้ก่อนนะครับ นี่แล้วก็ ตัว นี่ครับ มัทฉะ มัทฉะของเรานะครับผมเทลงไปเลยครับ นี่ครับทุกคน แต่ยังไม่จบนะครับ เราใช้ น้ำธรรมดานะครับ ล้างนิดนึง นี่ครับ แล้วก็วนนะครับ เทลงไป แค่นี้ก็ได้แล้วครับ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับผม ให้ดูก่อน หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ เราก็ได้เมนูมัทฉะลาเต้สำหรับคนที่แพ้นมวัวนะครับ นี่ครับ หน้าตาน่ารับประทานแบบนี้นะครับ ใครที่แพ้นมวัวนะครับ เดี๋ยวดูก่อน นี่ แพ้นมวัวกินได้ครับผม รสชาติ เดี๋ยวต้องลองชิมดูครับผม เหมือนเดิมครับ คนก่อนนะครับ คนก่อนเขาไม่เอา โอ้ยไม่ใช่นะครับ นี่โอเค นี่ครับ นี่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  สีสันน่ารับประทานไหมครับโจน น่าดื่มนะครับ โอเค ชิมกันดู อื้อหือ ดีมากทุกคน อืม ใช้ได้ครับ ผมจะไม่บรรยายอะไรมากนะครับ คือแบบ มันทำให้มัทฉะชัดนะครับผม และมีความมันความนัวของตัวนี้อยู่ นะครับ ก็แล้วแต่ลิ้นแต่ละคนนะครับ แต่ส่วนตัวผมแล้วก็โอเคนะครับ ไปลองกันดูครับ ใครอยากลองนะครับผม สำหรับมัทฉะลาเต้นะครับ อืม ใช้ได้ทุกคน อยากจะแค่แบ่งปันสูตรนะครับสำหรับคนที่แพ้นมวัวนะครับ ตัวนี้คือทางเลือกครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ